สวัสดีครับผมชื่อชิลีวันนี้อยู่ใน map Tower Defense ครับวันนี้มารีวิวตัวใหม่ครับตัว บังเกอร์ครับตัวไอตัวขนมนะครับมา ตรงนี้นะน้ำเมจเท่าไหร่ก็ขอหยุด skip ก่อนโอเค น้ำเมจ2,000อายะ25ค่าวาง200ครับเป็นตัวฟาร์มครับแล้วก็ boost เงิน100ครับได้ cooldown 2ไปครับ up ไปครับ200 200เพิ่มน้ำเมจ6,000อายะ25ตี เพิ่ม boost เงินอีก150แล้วก็ cooldown 2ครับ up ไป5 up ไปอีกครับ500 damage 9,000อายะ30อายะ30ได้เงิน boost เงินก็300ครับแล้วก็ cooldown 15มันจะเพิ่มฟาร์มมาครับ เพิ่มบ้านมาและอัพที่2คือจะเพิ่มบ้านอีกครับ โอเคครับค่า up ก็น่าจะ800 damage 13,000อายะ35 boost เงิน500ครับโอเคก็ตี1เวครับโอเค up ได้1,000ครับ1,000ครับ damage 20,000อายะ40 cooldown boost เงิน75ครับแล้วก็ cooldown 1วิครับ up ไปครับ2,000ครับ2,000จะเพิ่ม ขอคอครับมาฮะแล้วก็ damage 28,000อายะ45ไว้ boost เงินได้1,000ครับตี1วิครับ up ไป3,000 3,000ครับ damage 35,000 boost ระยะ50 boost เงินได้1,500และก็ได้ก็ cooldown 1วิครับ up ไปครับ6,000ขั้นสุดท้ายจะเป็นแบบ ปราสาทครับปราสาทเมือง damage 50,000ระยะ55 cooldown 1วิครับโอเคครับ ขอขายตัวที่คนของก่อนแป๊บนึงขายก่อน โอเคครับตัวนี้นั้นวางได้กี่ตัวครับขอเช็คก่อน น่าจะวางได้2ตัวแหละโอเค เดี๋ยวผมมาบวกฟาร์มเฉยแหละมา up ไปให้มันตันเลย มีเซลล์คือมันจะเปลี่ยนให้เมืองครับเรียบร้อยโอเค รอมอนมาครับ auto skip ไปเลยอย่าไปกลัวไอตัวนี้ต้องเอามันต้องทำในกิจกรรมนะครับกิจกรรมของ วันคริสต์มาสครับแต่นี่มันทำยากหน่อยมันต้องรออีก8กิจกรรมครับโอเคครับ ตีแรงไหมพี่ก็น่าจะแรงครับ up เต็มแล้วก็ได้บุญกันอีกครับ โอเคเป็นตัวที่ตัวเน้นต้นเกมได้ฟาร์มได้ครับแต่น้ำเม็ด น่าจะน้อยหน่อย โอเคครับแต่ขอเล่น ตัวให้โหดหน่อย แรงไม่ไหวครับ ยิงให้ธนูเอง บรรยากาศสตาร์นะครับโอเค และเป็นตรงเงินที่หายากด้วย เราต้องรอภารกิจขอคุณเทเดเขาอัปเดตมาก่อนครับ มาและมันเงินให้เงินตั้ง 1,700 มันก็เหมือนบังเกอร์ไททันทีแหละแต่มันจะได้เงินเยอะกว่าได้ละ3ตัวก็ได้ทีละ เกือบ 3,000 แหละครับมา โอเคกับ 3,500 แหละ ระบบสตาร์อีกก็ 6,000 เป็น 6,700 6,000 น่าจะ 6,000 เป็น700 750 700 700 เอ้ย 7,750 ครับแต่ก็บวกไปอีกก็ เป็น 9,500 ครับโอเค ผมลองคิดเลขดูน่าจะได้ยาก 9,500 โอเค ได้ 9,500 มันก็ได้เยอะไหมพี่ก็น่าจะเยอะ โอเค เมโทที่อีมันต้องทำอีเวนต์ครับแต่เราเล่นในหมวดในนี้ครับหมวดวัดดวง ออกมาเฉยโอเค ครับมันได้แต่ในหมวดนี้ครับหรือ โอไฮโอหรือก็หมวดนี้ก็ได้ครับหมวด ORPG ครับถ้าว่า200โอเค ก็ง่ายแล้ว คือมันในตัวที่เน้นฟาร์มได้ครับได้เงินเยอะมาก โอเคขอเน้น อัพตัวก่อน อัพตัวแบกก่อนโอเค ให้ทีละ 9,000 เยอะไหมเยอะครับแต่สู้คือเป็นแมนไม่ได้คือเป็นแมนมันให้เยอะกว่าโอเค ขอเช็คก่อนมันว่าให้กี่ตัวแล้วโอเคใส่ซันต้าไป3แล้วก็4ครับโอเค ขอลองเช็คครับขาซันต้าชิง วางได้4ตัวโอเคครับคอมโบแบบ ถ้าเราเอาคอมโบคือเป็นแมนก็ได้ครับแต่ แบบตอนอาริอัพ คอมโบได้ครับแต่คอมโบได้อยู่คอมโบได้ แต่ให้คอมโบกับซันต้าดีกว่าวางได้4ตัว โอเควางได้4ตัวแล้ว โอเควัดมาแล้ว อยากเดินแช่แข็งอ่ะโอ้สวย วางได้4ตัวครับแต่ให้แนะนำถ้าอยากได้คอมโบอยากได้ 9,500 ก็ แน่นอน 9,500 ต้องได้ต้อง ต้องเอาตัวหรือเอาสุดคือเป็นแมนเก่าได้ครับง่ายก็ตีก็ง่ายแล้วโอเค จบไปแล้วครับกับ Tower Defense ครับกับตัวใหม่ Bunker Candy ครับโอเคก็ขอฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยครับเราไปก่อนสวัสดีครับ